สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พบกับช่องหญิงน็อค Channel นะจ๊ะเนาะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์พี่น้อง อาการที่ติดโควิดมันเป็นจั่งใด อาการเริ่มแรกของมันมันเป็นจั่งใดเนาะ กะเริ่มแรกกะ ตอนนั้นน่ะแฟนไปเฮ็ดงานเนาะ เพิ่นกลับมาจากเฮ็ดงานเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นไข้ เป็นไข้2มื้อ แบบคิงบ่ลดบ่หยังเลย คิงร้อนตลอด2มื้อ แล้วบัดนี้เราก็เป็นอันนี้เนาะ บัดนี้เราก็เป็นห่วงแม่นบ่ล่ะ เราก็แบบเช็ดตัวเช็ดหยังให้เพิ่นจั่งซี้นะ คือเราบ่รู้ไงว่าตอนนั้นเพิ่นเริ่มจะมีอาการแบบ สิติดเชื้อแล้วจั่งซี้ เราบ่รู้แบบ เราก็เลยแบบว่าไปเช็ดตัวให้เพิ่นนู่นนี่นั่นเนาะ หายา เฮ็ดทุกอย่างอะพี่น้อง ก็คือบ่รู้ไงว่าตอนนั้นเขากำลังจะเริ่มติดเชื้อ พอปึ๊บ 2มื้อไข้บ่ลด มื้อที่3ไข้เพิ่นลด มื้อที่4ไข้เพิ่นลด เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานปกติ ก็คิดว่าเป็นไข้ธรรมดาเนาะ บัดทีนี้มื้อที่5ที่6มาเริ่มบ่มีกลิ่น จมูกเพิ่นน่ะมันบ่ได้กลิ่นเนาะ จมูกแฟน บัดนี้ก็เลยตัดสินใจว่าต้องไปตรวจแล้ว เพราะว่าจมูกบ่มีกลิ่น กินข้าวบ่รับรส ลิ้นบ่รับรส ก็เลยพากันไปตรวจ วันจันทร์เนาะพี่น้อง วันอาทิตย์หรือวันจันทร์นี่แหละ วันที่15 16เป็นไข้ เป็นไข้ตัวร้อนไม่สบาย ไม่สบายหนักเลย คือแบบลุกบ่ได้เลยพี่น้อง ตัวร้อนหลาย เอาเช็ดตัว เอาอิหยังพรมไว้กินยาอิหยังบ่ลด ไข้บ่ลดจักเทื่อ ก็เลยตัดสินใจไปตรวจเนาะพี่น้อง ไปตรวจแล้วแล้วบัดนี้อยู่คลินิก ผลออกมาว่าเป็นบวก แฟนติดแล้วเด้อ ใจเรานี่ก็เต้นตึบๆๆๆแล้วแม่นบ่ว่าแฟนติดเฮ็ดจั่งใดเราก็บ่รอดนะ เพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตในห้องนำกันเนาะ กินข้าวกินหยังจั่งซี้นะ อาบน้ำใช้ห้องน้ำอิหยังนอนนำกันอิหยังจั่งซี้นะ บัดนี้อาการของหนูเด้อบัดนี้ มื้อที่15 16เนาะ แฟนเป็นไข้ หนูก็ยังบ่ทันมีอาการอิหยัง ไม่มีอาการอะไรเลยทั้งสิ้น วันที่15 16 17 18แล้วบัดทีนี้พอแฟนหนูติดปึ๊บ หนูก็ต้องไปตรวจแม่นบ่บัดนี้ ทางโรงงานก็ส่งตัวไปตรวจที่โรงบาล ที่โรงพยาบาลในวันที่21เนาะพี่น้อง แฟนเป็นไข้วันที่15 16 17 18 19 20 21 7มื้อหนูได้ไปตรวจ 7มื้อ บัดนี้รอผลอยู่มื้อหนึ่ง ผลออกวันที่22 วันที่22ประมาณ 11:30 เนาะพี่น้องหัวหน้าโทรมาบอกว่าหนูพบเชื้อเด้อ บัดทีนี้ก็แบบ ตอนวันที่22ยังบ่ทันมีอาการเดะพี่น้อง แบบก็แบบแข็งแรงปกติทุกอย่าง พอแบบสวยๆมาจักหน่อยบัดนี้มีผื่นขึ้น มีผื่นขึ้นตามตัว มีผื่นขึ้น แล้วก็เริ่มจะมีไข้นิดนึง เริ่มมีไข้มีผื่นขึ้น แต่ว่าอาการไออิหยังบ่ทันมีจ้ะ มีผื่นขึ้นมีไอ บัดนี้ก็เลยแบบ หา ติดต่อเนาะสิกลับบ้านมารักษา ตัวอยู่บ้านเนาะก็เดินเรื่องเดินหยังเนาะพี่น้อง ประสานงานกับทางโรงบาลทางจังหวัดนู่นนี่นั่น ก็ได้รถกลับบ้านก็มารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลกุมภวาปีบ้านเรานี่ล่ะพี่น้อง บัดนี้ก็ เพิ่นก็รักษาแบบตามขั้นตอนนู่นนี่นั่น พอวันที่20 วันที่22หนูสิเป็นผื่นประมาณ3มื้อพี่น้องผื่นขึ้นเต็มตัวเนาะ ผื่นขึ้นเต็มตัวแล้วบัดวันที่23เดินทางกลับบ้านเนาะบัดนี้ วันที่23ก็อาการไข้ก็บ่ทันได้มีปานใด พอมาฮอดโรงบาลวันที่24ยามเช้าเนาะเดินทางกลับบ้านวันที่23ตอนแลง วันที่24มาถึงโรงพยาบาล หมอก็ให้เข้าที่พักนู่นนี่นั่น บัดนี้มีอาการคิงร้อนเลยบัดนี้พี่น้องไข้บ่ลด2มื้อเนาะ เป็นไข้ตลอดเลย แบบเช็ดตัวทางใดก็ไข้บ่ลด มีอย่างเดียวก็คือได้กินยาพาราพี่น้องคุณหมอให้กินยาพาราก่อน ให้กินยาพารา แล้วบัดตานี้ ก็กินยาพารามาประมาณ 2-3 มื้อ กินยาพารามา 2-3 มื้อก็ ไข้ก็ลดลง บ่ได้อาบน้ำ3มื้อพี่น้องไข้เนาะ มันเป็นไข้คิงร้อน คิงบ่ลดเลย บัดทีนี้บัด พอวันที่24หมอก็ มาเจาะเลือดเนี่ยเจาะเลือดบัดนี้ก็แฮ่งย้านเข็มบัดนี้พี่น้อง เจาะเลือดไปตรวจมันธรรมดาเดะพี่น้องมันบ่เจ็บเนาะ แต่ว่าเจาะอันนี้มันเป็นตาย้านนี่ หัวใจก็เต้นตุ๊บๆๆๆๆๆสั่นบัดนี้ย้านแต่ว่าบ่ได้เป็นลมดอกพี่น้อง <laughs> บ่ได้เป็นลมแต่ว่าก็ดีแหน่ มันก็เจ็บมันก็อันนี้ หมอก็บอกว่าเดี๋ยวคุณหมอจะให้กินยาต้านก่อนนะ5วัน มื้อแรกหมอก็เอายามาให้กิน9เม็ดเนาะ9เม็ดเช้า6โมง9เม็ด6โมงแลง9เม็ดมื้อต่อมาหมอก็ลดลงให้กินยาต้าน4เม็ด หมอว่าให้กินยาต้าน5มื้อ แล้วก็ หมอก็มาเจาะเลือดเจาะหยังเราไปตรวจแม่นบ่ล่ะ หมอก็ว่า ตอนนี้อะเลือดหนูอักเสบอยู่นะ ต้องกินยากับคุณหมอไปก่อน นอนอยู่นี่ไปก่อน หมอก็ว่า เลือดเราบ่ดีเด้อ เลือดเรามันอักเสบจั่งซี้นะ ก็เลยได้จำเป็นต้องอยู่นี่ก่อน รักษาอยู่นำเพิ่นก่อน กะตอนนี้กะอาการดีขึ้นหลายแล้วจ้า แค่รอเลือดให้มันแข็งแรง แล้วก็สิได้ออกจากโรงบาลเนาะ ตอนนี้ก็บ่มีอิหยังเป็นห่วง ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเลย ที่แบบทั้งทักมาโทรมามื้อแรกๆเนาะ สายเข้าบ่หวั่นบ่ไหว พิมพ์โทรศัพท์นี่ พิมพ์เบิดมื้อพี่น้อง บ่อึดแต่คนเป็นห่วง ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เป็นห่วง แต่ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นหลายแล้ว บ่มีหยังน่าเป็นห่วงแล้วจ้า กินข้าวแซ่บอยู่ แต่ว่าก็บ่ทันแซ่บปานใดดอก <laughs> กะตอนนี้แฟน ถามว่าแฟนอยู่ไส แฟนก็อยู่โรงบาลสนามหั้นจ้ะ เขาแข็งแรง มาเอาของแฟนน่ะนอนโรงพยาบาลได้ 2 มื้อเนาะ นอนโรงพยาบาลได้ 2 วัน คุณหมอบอกว่าปอด เชื้อยังไม่ลงปอด ผลเลือดดี เดี๋ยวคุณหมอจะให้ไปนอนพักอยู่โรงพยาบาลสนามเนาะ เพิ่นว่าเนาะ จ้ะ ตอนนี้เพิ่นก็กินข้าวแซ่บ แข็งแรงแล้วพี่น้อง รอกลับบ้านอย่างเดียวจ้ะ แต่ว่านอนนี่ต้องรอให้ผลเลือดดีขึ้นก่อน ว่าคุณหมอจะให้อยู่นี่ครบ 14 มื้อเลยบ่ หรือว่าสิให้ไปโรงพยาบาลสนามซี้นะ แต่ก็ขอขอบคุณกำลังใจทุกๆคนที่คอยเป็นห่วง ที่ทักมาถาม ถามข่าวถามคราวกันตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็สบายดีแล้ว ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้ว ก็คือรอแค่ผลเลือดนะคะพี่น้อง รอแค่ผลเลือด แค่นั้นพี่น้อง มีอีกอย่างหนึ่งพี่น้องลืมบอกอาการเนาะ เดี๋ยวบอกอาการก่อนเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้าเนาะ อาการเนาะพี่น้อง ก่อนที่เริ่มจะติดโควิด อาการจะเป็นจั่งใด ของน็อตก็คือมี หนึ่ง ตัวร้อน สอง จมูกไม่ได้กลิ่นนะ ไม่ได้รับรสอาหาร จมูกบ่ได้กลิ่น บ่รับรสอาหาร ตัวร้อน เป็นไข้ เช็ดตัวจั่งใดก็บ่ลง คือช่วงแฟนเป็นวันที่ 15 16 17 18 19 20 คือ 6 วันนี้น็อตไม่มีอาการอะไรเลย ไม่มีอาการ ไม่มีอาการอะไรเลย จะมีอาการในวันที่ 22 เนาะพี่น้อง วันที่ 22 ก็คือไป วันที่ 21 <coughs> วันที่ 21 ไปตรวจโควิด แล้วก็วันที่ 22 ผลออกเนาะ ผลออกวันที่ 22 เริ่มมีอาการแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มมีอาการ หนึ่ง ตัวร้อน เป็นผื่น คิงร้อน เริ่มมีไข้วันที่ 22 เริ่มมีไข้ แล้วก็ตัวร้อน แล้วก็จมูกเริ่มบ่ได้กลิ่น กินข้าวก็ยังแซ่บอยู่ วันที่ 22 เนาะ วันที่ 23 มาปุ๊บ บ่รู้เรื่องอิหยังเลยพี่น้องบัดนี้ ไม่ได้กลิ่น ไม่รับรส ไม่อะไร เป็นไข้ นอน มาฮอดโรงพยาบาลก็นอนอย่างเดียว บ่มีแฮงเนาะ เป็นไข้เนาะจ้ะ โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆ นะจ๊ะ ตอนนี้แข็งแรงดีแล้ว ก็คือรอแค่ผลเลือด ผลเลือดดีเนาะพี่น้อง ตอนนี้เลือดของน็อตอะ มันอักเสบอยู่ เชื้อยังไม่ลงปอด โชคดีแน่ว่าเชื้อยังบ่ทันลงปอดนะจ๊ะ ก็คือมีแค่เลือดอักเสบ แล้วก็มีเลือดอักเสบอย่างเดียวพี่น้อง นอกนั้นก็แข็งแรง คุณหมอเพิ่นก็ฉีดยาให้ ให้กินยาต้านเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นดูแลดีอยู่จ้ะ เพิ่นก็โทรมาถามตลอดว่า วันนี้อาการเป็นยังไง นู่นนี่นั่น ถามว่าเพิ่นดูแลดีบ่ เพิ่นก็ดูแลดีอยู่ กะคลิปนี้กะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหญิงน็อต Channel นำเด้อจ้า ถ้ามีอาการอะไรก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นะพี่น้อง กะขอขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่เป็นห่วงเป็นใย ที่โทรมาถามตลอด ทักมาถามตลอด มื้อนี้เป็นจั่งใด นู่นนี่นั่น ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นมากแล้วค่ะ โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้กะฝากไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า